สวัสดีค่ะ เรียนคุณครูประจำวิชาที่เคารพอย่างสูง สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้กลุ่มภาคกลางจะมานำเสนองานวิชาสังคมศึกษาเรื่อง แผนที่ภาคกลาง หรือภูมิสังคมและเศรษฐกิจภาคกลาง ซึ่งมีสมาชิกกลุ่มดังนี้ หนึ่ง เด็กหญิงทักษอรขันสิงห์ สอง เด็กชายดนัยนัทคำพินิจ สาม เด็กหญิงภัทราพรธรรมพร สี่ เด็กหญิงเบญญาภาถันสูงเนิน และดิฉันเด็กหญิงสิรินยามุตตะโสภา ขอเชิญรับฟังได้แล้วค่ะ
ภาคกลางประกอบด้วยกรุงเทพมหานครและอีก ยี่สิบเอ็ด จังหวัด ได้แก่
กำแพงเพชร ชัยนาท นครนายก นครปฐม นครสวรรค์ นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ลพบุรี สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร สระบุรี สิงห์บุรี สุโขทัย สุพรรณบุรี อ่างทอง
และอุทัยธานี มีเนื้อที่ แปดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ตารางกิโลเมตร เมื่อรวมกับพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร แหล่งท่องเที่ยวภาคกลางมี
ประวัติเสาชิงช้า กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนเสาชิงช้าเป็นโบราณสถานเมื่อสำคัญของชาติเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง นับตั้งแต่สร้างครั้งแรกเมื่อปี พศ สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด จนถึงการบูรณปฏิสังขรณ์ครั้งล่าสุด ซึ่งเสาชิงช้าคู่เดิมถูกถอดเปลี่ยน เมื่อปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เสาชิงช้ามีอายุรวมประมาณ สองร้อยยี่สิบสอง ปี
สำหรับกลุ่มภาคกลางขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ